สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ที่พีซื้อมาราคา สามพันหนึ่งร้อย บาท พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่เป็นลิงก์ที่พีสั่งซื้อมาใต้คลิปนี้บางครั้งราคามันอาจจะขึ้นจะลงนะครับผมส่วนตัวพีซื้อมาก็คือเป็นเครื่องศูนย์ Thai ของ Samsung ครับบอกเลยว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าพีก็ซื้อมาจากตามลิงก์ที่พีแนบให้ด้านล่างคลิปนี้บางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมผมแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์ที่พีแนบให้นะครับวันนี้พีจะมาแกะกล่องกับมือถือที่ สามพันหนึ่งร้อย บาทบอกเลยว่าสเปคกับราคาของตัวนี้ถือว่าคุ้มมากครับเป็น Android สิบสี่ สามารถอัปเดตได้เพราะว่ายืนยันจาก Samsung ว่าให้ไปถึง Android สิบหก บอกเลยว่า work มากแล้วครอบทับด้วย ยู ไอ ผมตัวนี้ One ยู ไอ หกจุดหนึ่ง ซึ่งราคา สามพันเอ็ดร้อย อ่ะ ROM Samsung เป็น ROM ที่ global ครับบอกเลยว่าไว้ใจผมในการใช้งานแน่นอนนะผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้พี่ขอแกะกล่องผมว่าเป็นไงบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับอันนี้พี่ได้รับสดๆร้อนเพราะว่าพี่สั่งเองผมพี่สั่งเองเลยนะครับจ่ายเองสั่งเองครับวันนี้เรามาแกะกล่องให้ดูนะครับว่ามันเป็นไงบ้างเนาะก่อนที่จะมีคลิปพรีวิวรีวิวให้ชมนะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้คือแกะกล่องพร้อมๆครับผมอันนี้พี่ก็รับมาสดร้อนนะครับผมนี่ครับก็เป็นมือถือที่สับพีบอกเลยว่าสเปคกับราคาถือว่าดีมากครับผมตัวนี้หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว เอช ดี Plus ซี พี ยู Helio จี แปดสิบห้า ผมแรม สี่ จิกนะผมตัวนี้แล้วก็แรมที่เป็น แอล พี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ครับผมบอกเลยว่าสุดยอดมากมี Micro เอส ดี Card Support คือหนึ่งเทราไบต์ด้วยสับพีบอกเลยว่าสุดยอดมากผมพี่ขอแกะกล่องเลยนะครับเป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ ที่แบบช็อปมาพี่อยากได้มากนะครับผมตัวนี้ซึ่งบางครั้งเนาะเราสั่งซื้อออนไลน์ราคามันก็จะโอเคมากครับผมซึ่งบอกเลยว่าทำให้เอ็ดนะสับพีถือว่าคุ้มครับ แกะให้ดูเลยว่ามันเป็นไงบ้างเนาะ ซึ่ง support เป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ด้วยแล้วก็ Wi-Fi จุดสี่ Wi-Fi ห้า ผมตัวนี้มีรูหูฟัง สามจุดห้า ด้วยสแกนนิ้วมือครับผมบริเวณด้านข้างแล้วก็สแกนใบหน้าได้เป็นพอร์ต Type C ซึ่งกล่องโหกล่องบางมากครับอันนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai นะผมเห็นไหมว่าเป็นเครื่องศูนย์ Thai ผลิตล่าสุดเลยนะครับนี่ครับอย่างสวยครับบอกเลยว่าอย่างสวยมากเฮ้ยกล่องสวยอ่ะ กล่องอย่างแจ่มครับเป็นรุ่นแรมสี่จิกรอมหกสี่ครับเป็นสีที่พี่ใช้ก็คือสี light green ก็คือเป็นสีออกฟ้าๆเขียวๆครับ โอ้กล่องกล่องบางมากชอบดีไซน์กล่องมากเลยอ่ะ รู้สึกว่าดีไซน์กล่องสวยอะครับ นี่ครับพี่ผมจะขอแกะเลยนะครับ ครับจะขอแกะเลยว่ามันเป็นไงบ้างเนาะครับแกะให้ดูผมตอนนี้เลยว่าถ้าเราแกะจะเป็นไงบ้างเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ครับขอแกะเลยครับผมตอนนี้ นี่ครับแล้วก็แกะผมนี่ครับในการแกะนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับเฮ้ยน้ำหนักพอดีมือมากน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยนะครับผมแปดสิบกว่ากรัมนี่แหละสับพีถือว่าโอเคมากเลยครับผมอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับผมตัวนี้ให้เรานะครับนี่ครับก็เพื่อนๆก็สามารถเอารุ่นอื่นจิ้มได้แล้วก็หัวชาร์จในกล่องไม่มีนะแต่มีสายชาร์จผมให้เราแบบใหม่นะ Type C to Type C ครับซึ่งอุปกรณ์ในกล่องก็จะประมาณนี้ผมไม่มีเคสไม่มีอะไรนะไปสั่งซื้อเพิ่มเอานะครับนี่ครับมาดูว่าเป็นไงบ้างครับซึ่งซัมซุงรักโลกครับผมห่อจะเป็นกระดาษนะครับผมตัวนี้ โห โห feeling โคตรดีครับ คือราคา สามพันหนึ่งร้อย บาทเกรดวัสดุในการออกแบบพรีเมียมมาก ฟิล์มไปหาติดเองนะครับไม่ได้ติดฟิล์มมาจากโรงงานให้เรานะครับ ดูครับผมช่องใส่ซิมนะโหสีโคตรสวยอ่ะ นี่ครับสองซิมแล้วก็มี micro เอส ดี card ได้สุดคือหนึ่งเทราไบต์สำหรับการออกแบบพี่รู้สึกว่าเป็นมือถือที่ออกแบบได้อย่างสวยสดงดงามครับของ Samsung Galaxy Aศูนย์หก กับ body อย่างสวยครับ ตรงๆเลยไม่อวยเลยคือ body สวยงามมากครับปุ่มผมด้านข้างก็ปุ่มนี่ครับลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วปุ่ม power สามารถสแกนผมลายมือได้ซึ่งดีไซน์อย่างสวยครับครับด้านล่างมีลำโพงแล้วก็มีรูหูฟัง สามจุดห้า แล้วก็มีพอร์ต Type C ในการชาร์จครับ fast charge ยี่สิบห้า วัตต์แบตให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับถือว่าสเปคคือจัดเต็มมากนี่ครับโห body ในการเก็บ detail ด้านหลังบอกเลยว่าสวยสดงดงามครับสวยจริงนะ แบบไม่อวยผมคือมันสวยจริงๆโอ้โหโคตรสวยอ่ะ คือ feeling มันพอดีมือมากครับหน้าจอด้านหน้า หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับผมตัวนี้ พี่ชอบมากเลยอ่ะ โหครับผมแล้วมันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบผิวสัมผัส feeling แบบเฮ้ยมันจะมีปุ่มๆออกมานิดนึงครับ feeling โคตรดีอ่ะเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นขีดๆออกมาครับซึ่งบอกเลยว่าเก็บ detail ในการออกแบบพีสิบเต็มสิบเลยด้านหลังสวยจริงครับตัวนี้ โหอย่างสวยครับ คือเฉพาะกล้องหลังห้าสิบล้านคุ้มแล้วครับผม สามพัน น่ะสพีนะถือว่าคุ้มมากกับเรทราคา สามพันเอ็ดร้อย สามพันสองร้อย อ่ะ นี่ครับ พี่ขอเปิดเครื่องเลยนะครับอันนี้คือการแกะกล่อง ครั้งแรกของพี่กับ Samsung Galaxy Aศูนย์หก นะครับ นี่เปิดเครื่องครับผมตัวนี้เป็น Android สิบสี่ เป็น One ยู ไอ นะครับผมตัวนี้เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง รุ่นล่าสุดเลยผมนี่ครับ โหดีไซน์อย่างสวยอ่ะ มันสวยจริงๆนะ ซึ่งพีว้าวกับการดีไซน์มากเลยครับผมตัวนี้ นี่ครับให้ดูเผื่อหลายคนอยากดูว่าดีไซน์มันเท่าไหร่เนาะนี่ครับ สีนี้โคตรสวยอ่ะบอกเลยว่า เอ ศูนย์ หก สีนี้แจ่มมากครับนี่ครับเป็น Android เวอร์ชันศูนย์ Thai ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมตัวนี้ support กับแอปธนาคารได้ทุกแอปนะครับ เพราะว่า ROM Samsung บอกเลยว่าไว้ใจผมตัวนี้เป็น ยู ไอ ผมภาษา Thai นะครับปรับเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับผมตัวนี้นี่ครับนี่ครับ ปึ๊บพี่รู้สึกว่าในการทัชในการกดอะของตัวหน้าจอของ Samsung น่ะไว้ใจได้ผมได้แน่นอนครับผมตัวนี้นะครับครับโหหน้าจออย่างสวยนะหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วอ่ะ แค่ ซี พี ยู สำหรับ P ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมตัวนี้นะครับ P ขอทำการตั้งค่าเองนะครับ นี่ตั้งค่าเอง กล้องหน้าแปดล้านนะครับผมเป็นกล้องหน้าแบบตัว U นะครับผมตัวนี้สำหรับ P ก็ถือว่าจอสีสันสดใสดีนะ ครับข้าม Support Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า นะครับผมตัวนี้นะครับ พี่ก็จะกด next ไปเลยนะครับ นี่เฮ้ยมันทัชดีอ่ะลายนิ้วมือผมเรามาตั้งลายนิ้วมือผมว่ารหัสปลดล็อกได้นะครับผมตัวนี้ รหัสผ่านนี่ครับเราจะตั้งแบบไหนครับผมเราตั้งแบบไหนก็ได้นะครับกดย้อนกลับกันก็ได้เป็นพินนะผมเป็นพินก็ได้หนึ่ง หนึ่ง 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 สี่ตัวก็ได้นะผมหรือว่าจะหกตัวก็ได้นะครับใช้เลยนี่ครับ คือพี่ชอบ feeling ของตัวที่เป็นแบบว่าสแกนนิ้วมือนะครับผมมันจะมี ยู ไอ ซึ่ง Samsung ทำ ยู ไอ มาดีมากครับโหสแกนเร็วมาก โคตร work อ่ะโหสแกนติดง่ายมากแสดงว่าปลดล็อกง่ายนะนี่ โหเกินคุ้มครับผมบอกเลย เกินคุ้มค่าผมตัวนี้ เนี่ย นี่ครับ คือ มันดีมากอ่ะสแกนนิ้วมือง่ายมากครับแล้วก็ยอมรับผมยอมรับได้มีหมวดสว่างหมวดมืดนะครับผมตัวนี้นะครับโหสุดยอดอ่ะ นี่ครับเป็นการแกะกล่องที่พี่บอกเลยว่าเดี๋ยวจะมีคลิปพรีวิวนะครับผมแล้วก็รีวิวให้ดูอีกทีนะครับแต่บอกเลยว่าเป็นมือที่สำหรับพีไว้ใจได้ผมในการใช้งานแน่นอนตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมนี่ครับหน้าจออย่างสวยอ่ะโหหน้าจอสวยงามมากครับ โหหน้าจออย่างสวยตัวนี้ครับผมบอกเลยว่า work มากจาก
หลัง
P Setup ครับบอกเลยว่าหน้าจอคือสวยจริงครับตัวนี้นะครับแม้ว่าถ้ามองในกล้องอาจจะสีสันไม่ได้สดใสหรือว่า drop เนาะแต่พีมองด้วยตาเปล่าณปัจจุบันที่พีบันทึกบอกเลยว่าสีสันหน้าจอมีความสดใสแล้วก็สู้แสงก็คือดีมากครับอันนี้ขอชื่นชมเลยว่า Samsung Galaxy A ศูนย์ หก สู้แสงคือดีมากผมมาดูว่าฟังก์ชันตัวนี้มีอะไรบ้างผมนี่ครับกับคุณสมบัติของตัวนี้บอกเลยว่ามันสูสีกับรุ่นพี่มันผมในการตั้งค่านะครับมี Multi Window ด้วยผมตัวนี้บอกเลยว่าเจ๋งจริงแล้วก็มีผมมีการเคลื่อนไหวแบบท่าทางครับมีการยกเพื่อปลุกการแตะหน้าจอสองครั้งหรือว่าการแตะสองครั้งเพื่อปิดหน้าจอ บอกเลยว่าสุดมาก แล้วก็มีการโคลนแอปนะผมเป็น App Manager ด้วย ซึ่งดีกรีจากรุ่นพี่ให้กับรุ่นน้องมาถือว่าสุดจริงครับ การถ่ายภาพจอผมตัวนี้คือมัน work จริงนี่ครับ ถ่ายได้ ซึ่งบอกเลยว่า work สพีถือว่าตัวนี้ในการใช้งานบอกเลยว่าสุดจริงครับนี่ครับ เป็น Android ผมเวอร์ชันสิบสี่ นะครับผมตัวนี้นะครับของ Samsung นะครับ ซึ่งพีผมอัปเดตนะครับผมล่าสุดเลยตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคมากผมในการใช้งานนะครับนี่ครับ บอกเลยว่าสเปคคือจัดเต็มจริงครับนี่ครับ YouTube ผมพีจะขอเปิดลำโพงให้ดูว่าลำโพงเสียงมันเป็นไงบ้างเนาะเดี๋ยวคร่าวๆก่อนนะครับผมนี่ครับ อันนี้พีผมทำการอัปเดตตัวแอปอยู่นะครับ บางทีบางทีแบบอัปเดตขนาดอัปเดตแอปนะนี่ครับ คืออันนี้แบบเลยว่าความรู้สึกพีรู้สึกว่า touch ดีครับ แล้วเสียงลำโพงดีนะหนึ่งตัว
You can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
สำหรับพีถือว่าลำโพงหนึ่งตัวก็ถือว่าตามสไตล์ของ เอ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ละเสียงก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับ มาดูผมว่าหน้าจอมันจะสีสันสวยไหมนะครับ เพราะว่าหลายคนอยากรู้ว่าหน้าจอเป็นยังไงบ้าง แต่พี่รู้สึกว่าหน้าจอบอกเลยว่าสีสวยแล้วก็พี่รู้สึกขอบจอมันมีความแบบความบางอะครับผม เปิดได้ สอง เค หกสิบ เฟรมนะ ซี พี ยู ผมตัวนี้ Helio จี แปดสิบห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมว่ามีความไหลลื่นครับผมเพราะหน้าจอ เอช ดี Plus เปิดแค่ Full เอช ดี Plus ก็เพียงพอผมตัวนี้มีความไหลลื่นผมบอกเลยว่าลื่นมาก ในการใช้งานครับ ดูหนังฟังเพลงสบายผมตัวนี้นะครับ นี่หน้าจอทัชดีครับ ซึ่งพีผมทำการลงเกมต่างๆ ก็ถือว่าเพียงพอนะ หกสิบสี่ ตัวนี้ผมนี่ครับ คือตัวนี้ผม support ในการใช้งานหน้าจอบอกเลยว่าสีสันคือสวยจริงครับ แล้วก็ touch ผมตัวนี้ touch ได้สบายนี่ครับผม บอกเลยว่า touch screen ตัวนี้แตะพร้อมกัน สอง นิ้วอ่ะสับพีแตะเนี้ยสบายครับผมบอกเลยว่าสบายนี่ครับนี่ครับ คือแบบแตะแตะเยอะแตะแตะนิ้วผมนี่ครับเจ็ดนิ้วแปดนิ้วสิบนิ้วก็ได้ บอกเลยว่ามันสามารถแตะได้อย่างเพียงพอและ touch ของ Samsung ผมไว้ใจได้ตัวนี้ผมในการใช้งานสำหรับสเปคกล้องบอกเลยว่าดีมากครับผมกล้องหลังสามารถถ่ายได้สูงสุดคือ ห้าสิบ ล้าน ปรับเป็น สิบสอง ล้านก็ได้หรือว่า ห้าสิบ ล้านก็ได้ผมตัวนี้นี่ครับปึ๊บเฮ้ยเอาตรงนะ คือแบบเฮ้ยมันมันคมอ่ะแล้วมันจับโฟกัสของรูปภาพสพีถือว่าโอเคมากเลยครับผม แล้วก็มีการทำ bokeh หน้าชัดหลังเบลอด้วยนะครับผมตัวนี้ นี่ มาดูวิดีโอผมว่าวิดีโอสามารถถ่ายเท่าไหร่ Full เอช ดี Plus ผมตัวนี้ โห ถ่าย Full เอช ดี Plus ได้ หกสิบ เฟรมด้วย สุดยอด สุดยอดมากครับ อันนี้ขอเชิญว่าสุดยอดครับผม แล้วก็อื่นผมอื่นมีอะไรบ้างนี่ครับ ก็มีหมวด Pro พาโนรามาแล้วก็อาหารแล้วก็กลางคืนแล้วก็ slow motion นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคผมสำหรับตัวกล้องนะ ถือว่ากล้อง ห้าสิบ ล้านกล้องหลังเพียงพอผมมาดูว่ากล้องหน้าเป็นไงบ้างครับหืมอย่างแจ่มมา กล้องหน้าอย่างแจ่มบอกเลย นี่ครับ ก็คือแบบกล้องหน้าสับพีนะ แปดล้านก็ถือว่าสีสันโอเคมากครับผมสำหรับนี้เนาะพี่จะขอแกะกล่องผมเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกดผม subscribe สำหรับนี้ขอบคุณครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาใต้คลิปให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ